ลืมแขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลง ยังคล้องมาลัยรางวัล คาเฟ่คืนนั้น คุยกันตั้งตี 2 กว่า จำกลิ่นหอมกรุ่น เนื้ออุ่นยามหญิงไม่หาย พี่น้องเคียงไกล ช่วยให้ใจคลายปัญหา จิบเบียร์บางๆ เคียงข้างน้องนางกายา ยามห่างใจยังครวญหา อยากมาคาเฟ่ทุกคืน คืนพี่ไม่มา เขาว่าเก๋ควงคนใหม่ ลืมแขกโต๊ะใหญ่ คล้องพวงมาลัยหวานชื่น เขาซื้อ ออบน้องไปเที่ยวกลางคืน ทราบข่าวพี่ตรมสุดฝืน ไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า ลืมแขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ พี่มาคาเฟ่คืนนี้ด้วยใจเหงาเหงา จิบเบียร์คนเดียว เก๋ด้วยใจซึมเศร้า ไม่มีมาลัยของเจ้า เก๋ทิ้งเรานั่งเศร้าเดียวดาย ดอกตะแบกบานแล้วเด้อพี่น้อง ตะแบกบานแล้ว มาชมดอกไม้นำกันเด้อ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้า ดอกตะแบกบานแล้วร่วง